ก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารที่นิยมทานในประเทศไทยและอีกหลายประเทศ ในภูมิภาคเอเชียมักจะเป็นอาหารมีน้ำซุปกระดูก และเนื้อสัตว์ส่วนผสมต่างๆที่มีหลากหลายรูปแบบและสูตรต่างๆตามภูมิภาคและท้องถิ่นต่างๆมีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวหลอดและอื่นๆอีกมากมาย ส่วนประกอบหลักของก๋วยเตี๋ยวประกอบด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวประเภทต่างๆเช่นเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เป็นต้น และยังมีน้ำซุปที่ต้มจากกระดูกและเนื้อสัตว์เพิ่มเติมด้วยส่วนเสริมเช่นเนื้อหมูไก่ปลากุ้งลูกชิ้นและผักต่างๆขึ้นอยู่กับสูตรและชนิดของก๋วยเตี๋ยว การเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวมักจะมีการเพิ่มเติมเครื่องปรุงเช่นน้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มพริกดองน้ำมะนาวพริกป่นพริกไทยและเครื่องปรุงอื่นๆตามชอบนอกจากนี้ยังมีหลายร้านที่นิยมให้เครื่องปรุงสำหรับลูกค้าเพื่อให้แต่ละคนสามารถปรับรสชาติตามความชอบได้เอง ก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารที่สามารถหาทานได้ง่ายทั่วไปทั้งในร้านอาหารขนาดใหญ่และร้านอาหารข้างทาง